สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อย่างที่แป้งเคยแจ้งข่าวไปใน YouTube นะว่าจะมีการ ร่วมกันทำบุญ นะคะอุปสมบทพี่สมภารนะคะซึ่งแป้งเนี่ยทราบข่าวมาจากอาจารย์ซันนะคะชมรม ท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะ แต่ส่วนบรรยากาศภายในแป้งก็ได้ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ การบวชอุปสมบทพี่สมภารในครั้งนี้นะคะเป็นการบวชอุปสมบทที่เรียบง่ายนะคะไม่ได้ถือฤกษ์หรืออะไรที่มันเป็นจริงจังนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตามที่ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส นะคะว่า ไม่ว่าจะบวชเราบวชที่ไหนบวชเวลาใดก็แล้วแต่อยู่ที่จิตของเรานะคะจิตอันบริสุทธิ์ของเราที่ต้องการที่จะบวชเพื่อเข้าอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ นะคะขอแค่ให้จิตเราสงบเหมือนกันกับทุกๆคนนะคะใครที่ทำบุญไม่ทันหรืออะไรก็ตามไม่เป็นไรเลยแล้วส่วนใครที่ทำบุญแป้งได้เป็นตัวแทนของช่องเรานะคะทำบุญเผื่อทุกท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงทุกท่านก็ได้บุญเช่นเดียวกัน จริงๆความรู้สึกที่อยากจะบอกว่าวันนี้ที่มาทำบุญรู้สึกดีใจมากแล้วก็ดีใจแทนทุกๆคนมากบุญกุศลทุกอย่างนะคะส่งถึงทุกคนส่งถึง เขาเรียกไงซาบซึ้งเห็นไหม ส่งถึงทุกคนจริงๆนะคะโมทนาสาธุร่วมกันได้เลย สวัสดีค่ะทุกคนก็นี่ก็คือกัลยาณมิตรนะคะที่มาทำบุญกับแป้งในวันนี้นะคะมีการอุปสมบทพี่สมภารนะคะซึ่งแป้งได้เก็บบรรยากาศให้ดูแล้วนะคะแล้วก็มีการนี่ด้วยถวาย นี่สร้างบุญพิมพ์หนังสือสวดมนต์ด้วยเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนที่อยู่ในช่อง Intellectual Tarot สามารถที่จะอนุโมทนาบุญกุศลกับแป้งในครั้งนี้ได้เลยนะคะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
มีอะไรพิเศษนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวพี่ต้องนะคะจะมีการ พี่ต้องทำเอาเรื่องเลย
ค่ะ ก็มีหนังสือสวดมนต์นะคะสำหรับผู้ที่ชอบสร้างบุญนะคะ เราจะได้เรียนรู้ว่าวิธีการสร้างบุญเนี่ยสร้างได้ง่าย ๆนะคะ ด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใครสนใจนะคะ เข้ามาที่ช่องน้องแป้งเดี๋ยวน้องแป้งมีกิจกรรมดีๆแบบนี้แจกฟรีค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะเชิญชวนให้มาร่วมกิจกรรมในเพจของน้องแป้งเยอะๆนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับทุกคนที่เห็นตัวอย่างนะคะของคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแป้งได้พาทุกคนนะคะ ร่วมกันไปทำบุญนะคะ อุปสมบทนะคะ พระนะคะพระสมภารตอนนี้เป็นพระเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างที่แป้งอัดคลิปอยู่ตอนนี้ นะคะ ก็ถือว่าให้ทุกคนได้รับบุญกุศลร่วมกันเลยนะคะ และทีนี้ที่อัดคลิปเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าตัวอย่าง ไงดีโอเค <laughs> นี่คือว่าเป็น เหมือนกับเป็นของมงคลนะคะที่แป้งอยากจะแจกให้กับลูกเพจนะคะก็จะแจกให้กับ YouTube 5 รางวัลแล้วก็ที่เหลือก็จะไปแจกให้กับทาง Facebook ด้วยเนาะสลับกันไปถั่วๆกันไปนะคะแล้วก็อย่างที่ในคลิปอย่างที่บอกเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะ อันนี้แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเตรียมผู้โชคดีแล้วนะรออยู่เลยนะคะก็ จะเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะเป็นหนังสือสวดมนต์นะคะซึ่งอันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ต้องในคลิปที่เราเห็นไปนั่นเองนะคะใจดีมากๆคนนี้สายบุญสวดมนต์เก่งมากนะคะแล้วก็พี่ๆอีกหลายคนนะคะที่เป็นกัลยาณมิตรที่แป้งถ่ายรูปให้ดูทั้งหมดคือเป็นพี่ๆสายบุญจริงๆรวมทั้งสำคัญเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ซันนะคะอาจารย์ซันแห่งช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชด้วยนะคะกับการที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะคะมาพูดถึงของรางวัลซึ่งทุกคนจะได้เหมือนกันเลยนะคะก็คือเป็นแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณ นะคะ แต่เดี๋ยวแป้งขึ้นรูปไปให้แล้วกันนะคะแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยตอนขากลับนะคะ พี่คนนึงเขาเดินบอกแป้งว่าให้เอาแผ่นทองเนี่ยนะคะไปให้พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะคะในการเจิมนะคะแป้งก็ได้ไปหาเจ้าอาวาสแล้วก็ทำการเจิมให้ท่านเจิมที่แผ่นทอง อันนี้นะได้ขึ้นรูปไปให้นะคะ แล้วพระอาจารย์ที่วัดถ้ำบาดาลเนี่ย นะคะ จะบอกเลยว่าท่านน่าเลื่อมใสสุดๆเลย อันนี้เป็นเหตุการณ์เวลาใช้วิจารณญาณนะตัวแป้งเองก็ไปถึงแล้วก็เหมือนกับว่าให้ท่าน ลงอักขระเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลให้นะคะ สำหรับของที่แป้งจะแจกลูกดวงแป้งในครั้งนี้แล้วคราวนี้เนี่ย ท่านก็ยิ้มแล้วก็มองหน้าแป้งแล้วก็บอกว่า คืออาจารย์สันท่านบอกแล้วว่าให้ขอพรได้หนึ่งข้อนะ ทุกคนจะขออะไรก็ได้แต่ขอให้ได้หนึ่งข้อนะคะขออะไรที่มันเป็นจริงเป็นเหตุเป็นผลสมควร เป็นเหตุเป็นผลนะคะคือสมควรที่จะได้รับนะ แล้วคราวนี้เจ้าอาวาสก็มองหน้าแป้งแล้วท่านก็ ทำอาชีพอะไรล่ะแป้งก็บอกว่าเป็นนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่ามาโยมไม่ได้ขออะไรเลยนี่โหแป้งขนลุกเลยอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน แป้งไปที่วัดถ้ำบาดาลแป้งขออะไรรู้ไหม ท่านบอกแป้งขอปัญญา ทั้งทางโลกและทางธรรมแป้งขอสติปัญญา นะคะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อไงใช้วิจารณญาณอย่างตัวแป้งเองเป็นนักพยากรณ์ก็จริงนะ แต่แป้งก็ยังมองทุกอย่างตามหลักการของ ครรลองของชีวิตเอาพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งเนี่ย แป้งก็ยังเชื่อว่าถ้าเรามีปัญญานะคะเรามีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรมประพฤติดีปฏิบัติดีเราจะรวยก็รวยได้นะคะเราจะแย่ วิกฤตชีวิตเราก็สามารถพลิกมันได้นะคะแต่ว่าก็โชคดีตรงที่ว่าสมัยนี้มีนักพยากรณ์ต่างๆตามหลายช่อง YouTube ที่เขาจะมีการแบบพยากรณ์และบอกเป็น guideline ให้กับเรา มันก็ยิ่งดีถูกไหมมันก็ยิ่งทำให้รู้อ๋อเราทำอย่างนี้เราจะได้ไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาท พอหลังจากนั้นพอแป้งก็น้ำตาร่วงเลยแบบท่านรู้ท่านรู้ท่านมีบารมีมากเหลือเกินนะคะที่วัดถ้ำบาดาลนะคะเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ อาจารย์ซันบอกว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ใครเคยไปมาแล้วก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวมา รุ้นรางวัลก่อนกติกาเนี่ยพูดเยอะเห็นไหม คือจะบอกอย่างนี้จะไม่ได้แค่สมุดสวดมนต์ที่พี่ต้องนะคะ เป็นสมนาคุณให้มาก็จะมีแผ่นยันแผ่นแบบแผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แป้งก็แอบซื้อธูปนิดนึงเผื่อให้รุ้นรางวัลน่ะนิดหน่อยนะคะ เป็นธูปหวยนะให้ทุกคนลุ้นๆกันด้วยนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคืออันนี้นะคะอันนี้แต่ว่า ไม่ให้ดูอะไรละกันอันนี้จึงเป็นของมงคลที่แป้งเองเนี่ยเก็บสะสมมานะคะแป้งยังไม่ได้จะยึดติดจะเก็บไว้คนเดียวอยู่แล้ว แป้งก็จะแจกไปด้วยแต่วัตถุมงคลเหล่านี้ที่อยู่ในถุงนอกจากอันนี้ทุกคนจะได้เหมือนกันถูกไหม จะได้เหมือนกันหนังสือสวดมนต์จะได้เหมือนกันแผ่นทองจะได้เหมือนกันนะคะธูปหวยจะได้เหมือนกันแต่ว่าวัตถุมงคลอันนี้จะไม่มีใครได้เหมือนกัน นะคะแล้วคนที่จะมาเล่นเกมกติกาที่แป้งจะบอกไปเนี่ย คุณจะต้องรับกับวัตถุมงคลตรงนี้ได้คือหมายถึงว่ามีความศรัทธาหรือว่าถ้าเราได้ไปแล้วเรารู้สึกโอเคเรารักษาไม่ได้เรารู้สึกเอาไปใช้เอาไปทิ้งขว้างแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้เลื่อมใสอะไรขนาดนั้นฉันคงอยู่ในพระรัตนตรัยไม่ว่ากันคุณก็เอาไปให้คนอื่นอันนี้ต้องแจ้งกันก่อนเนาะต้องแจ้งกันให้ทราบก่อนเลยนะคะแต่ก็เป็นว่า เอานะก็ขอให้เป็นสิ่งเหล่านี้ที่ได้ไปก็ขอให้เป็นสิริมงคลเป็นขวัญกำลังใจให้ถ้าชีวิตของคุณตอนนี้กำลังจะแย่อยู่ก็ขอให้คุณสู้ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่เป็นขวัญกำลังใจที่ทำให้คุณได้ เป็นวิถีทางแห่งทางรอดในชีวิตของคุณได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่บอกเราก็อย่าไปยึดติดอะไรมากนะก็ ทุกอย่างก็ดำรงคงไว้ตามครรลองของชีวิตนะคะโดยยึดหลักพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งนะจ๊ะโอเค กติกาเนี่ยพูดเยอะจริงๆอยากเล่าวันหลังมาไลฟ์ มาคุยกันเนาะ <laughs> กติกาค่ะแป้งไม่ได้อะไรมากเลยอยากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะกดคลิปไหนก็ได้นะคะใน12ราศีกดได้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์หน้าเฟซบุ๊กหน้าอะไรของตัวเองหรือไปกดไลค์กดแชร์ โพสต์ที่แป้ง ทิ้งเอาไว้เป็นคำคม เป็นคำคมหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นคติสอนใจ เอาไปแปะไว้หน้า Facebook หน้าไทม์ไลน์ของตัวเองหน่อยก็ได้นะคะจะช่วยไลค์ช่วยแชร์ก็ได้ไม่ว่ากันเลยขอบคุณมากๆแล้วก็แต่กติกาที่แท้จริงคืออยากให้คุณเขียน มาว่า เอาอย่างนี้ละกันอยากให้เขียนเป็น topic เล็กๆแล้วกันว่า คุณมีแรงบันดาลใจอะไรกับการที่ทำให้ชีวิตของคุณไปต่อได้ เป็นหัวข้อสั้นๆบางคนตอบมาแค่ประโยคเดียวแล้วโดนใจแป้งเอาไปเลย นะคะ หรือไม่ต้องถึงขนาดว่าไปหาคำคมอะไรของคนอื่นเอาแค่ชีวิตง่ายๆแบบไม่ต้อง make sense เพราะแป้งอ่านแป้งก็รู้แล้ว นะคะอ่ะอันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณที่จะเขียนออกมาด้วยนะคะแต่สิ่งนี้มันก็อยู่ที่ดวงชะตาด้วยส่วนหนึ่งนะว่าคุณจะได้หรือไม่ได้แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ของรางวัลไปก็อย่าน้อยใจเพราะว่าอะไร บุญใครที่ดูช่องแป้งจะบอกเลยว่าบุญกุศลที่แป้งทำอ่ะแป้งแผ่ไพศาลให้กับทุกคนทุกคนไม่ใช่แม้กับ FC แป้งด้วยทุกคนบนโลกใบนี้แต่โดยเฉพาะ FC แป้งอ่ะได้แน่นอนนะคะเพราะแป้งเอ่ย ชัดๆคือได้หมดสรุปว่าได้หมด นะคะแล้วก็แป้งก็เวลาไหว้พระสวดมนต์แป้งก็นึกถึงแล้วก็แผ่ไพศาลให้กับทุกคนเลย ใครก็จะรู้ว่ามาดูดวงส่วนตัวกับแป้งหรืออะไรเขาก็จะรู้ว่าเวลาแป้งทำบุญแป้งก็บอกนะคะแล้วนี่เป็นการทำบุญครั้งใหญ่เลยที่ไปกับ ทางชมรมท้าววิรูปักโขนคราชด้วยอย่างที่บอกไปขั้นต้นนะคะโอเคเห็นไหมไม่คุยยาวคุยยาวอีกแล้ว <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วนะคะไปรับชมคลิป12ราศีกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะก็ มากันตุลนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป้งจะบอกงี้ก่อนเลยนะคะในเดือนนี้จะมีดาว2ดวงดวงใหญ่ที่จะย้ายคือดาวเสาร์ย้ายที่1มีนาและดาวมฤตยูย้ายวันที่8มีนาคมจะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาว ราศีตุลลัคนาตุลและแป้งก็เปิดไพ่10ลัคนาเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะกับการอ่านผสมผสานกันให้ฟัง ทีนี้เดี๋ยวแป้งต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเลยว่า คนเกิดลัคนาราศีตุลนะคะแป้งเปิดไพ่ได้ตนุลักษณ์ของคุณคือไพ่ The Star บริบทโดยรวมไม่ว่าคุณจะเป็นสถานะคนโสดมีคู่ไม่ชัดเจน คุณคือ The Star คุณคือผู้เยียวยาตัวเองได้ คุณคือผู้ที่จะ มีความสุขได้ด้วยตนเองไม่ว่าปัญหาหรือวิกฤตอะไรที่จะเกิดขึ้นที่แป้งจะเล่าให้คุณฟังนับจากนี้ไปเมื่อตนุลักษณ์ของคุณเป็น The Star แล้วในเดือนนี้รับรองว่าคุณผ่านได้ฉลุย นะคะคุณผ่านได้ทุกๆเรื่องแถมตัวเองทุกข์หายทุกข์ได้เร็วไม่พอยังมีโอกาสไปเยียวยาผู้อื่นที่เป็นทุกข์ได้อีกด้วยถือว่าเป็นบุญมากๆ เป็นบุญมากๆนะคะ บุญกิริยาวัตถุ10โดยแท้เลยลองไปหาข้อมูลอ่านกัน นะคะนิดๆหน่อยๆที่เราทำได้ก็ถือว่าเป็นบุญนะโอเคเอาไปแหม่ใหญ่ละ ก็มีดาวอะไรย้ายบ้างใช่ไหมดาวเสาร์นะคะย้ายไปภพปุตตะดาวมฤตยูย้ายไปภพมรณะอันนี้เป็นเกร็ดนิดนึงก่อนที่จะเล่า มฤตยูมรณะบางคนก็บอกให้ระวังเรื่องสุขภาพแน่นอนแหละ คุณก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากอ้วนกลายเป็นผอมให้ได้เลยถูกไหมแล้วก็พยายามรักษาสุขภาพไปเรื่อยๆแล้วก็ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองหรือมีการปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารการกินประมาณนี้ นะคะให้มันดีขึ้นจากทานน้ำตาล3ช้อนเหลือสัก1ช้อนไหม2ช้อนไหมหรือถ้าจะให้ดีอันนี้ส่วนตัวหมอนะส่วนตัวหมอนะ มฤตยูมาอยู่มรณะอย่างเงี้ย หมอศึกษาธรรมะเลย <laughs> ศึกษาโหราศาสตร์ ศึกษาการพยากรณ์หรือแบบ ร่ำเรียนก็ได้นะคะ หรือว่า แต่ว่ามันเป็นอวิชชาอย่างที่บอกก็อย่าไปหมกมุ่นเรื่องงมงายมากเกินไป แต่คือในทางนี่ดีกว่า แนะนำเรื่องในทางแบบ7 ปีนี้ที่มฤตยูอยู่กับเราในภพมรณะ เราศึกษาธรรมะเลยดีไหม จะได้เอามานำมาปรับใช้และเข้าใจถ่องแท้ในจิตใจของเราว่าควรจะทำยังไง นะคะ จริงๆมันมีอยู่คัมภีร์หนึ่งอันนี้เป็นความรู้นอกกรอบก่อนนะก่อนที่จะเล่านะขอนอกเรื่องนิดนึง คัมภีร์วิสุทธิมรรค เป็นคัมภีร์ที่ จริงๆแป้งก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างต้องบอกเลยแต่โดยรวมสรุปโดยรวมเป็นคัมภีร์ที่สามารถนำมาใช้เพื่อขัดเกลาจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ได้ มันเป็นวิธีการอ่านจิตใจของเราแต่ละขั้นแต่ละตอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองไปศึกษาตรงนี้ก็ได้แต่ไม่ถึงขั้นว่า โอ๊ยฉันต้องหมกมุ่นไม่ใช่หมอไม่ได้ใช่แค่ถ้าบางคนไม่ได้เป็นศาสนาพุทธอ่ะต้องบอกงี้บางคนอิสลามบางคนเป็นคริสต์เป็นพราหมณ์เข้ามาดูคลิปหมอ คุณก็ไปทำงานจิตอาสาสิ ทำงานช่วยเหลือคน ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมันก็ถือว่าเป็นเคล็ดในการแก้ดวงแก้ดาวไปด้วยนะคะ โอเคนะคะก็ส่วนเสา ไปอยู่ปุตตะอันนี้ต้องบอกนิดนึงว่า ไม่ได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ระวังรักนอกกรอบมากๆห้ามเด็ดขาดนะคะไม่ควรนะ โอเคปุตตะก็หลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านก็บอกได้บ้านได้รถเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของราศีตุลลัคนาตุลเนาะโอเคนะคะอ่ะมาต่อกันเลยค่ะ อ่ะเริ่มได้เลย เรื่องความรักของคนโสด keyword แรก คุณจะได้ คุย กับคนที่คุณรู้จักมานานแล้ว คนนี้เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่คุยกันเนี่ยแหละแล้วอยู่ๆก็มีอุบัติเหตุแห่งรักเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณกับเขาได้คุยกัน มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะทีนี้มาดู สังคมรอบตัวรอบข้างของคุณก็จะให้การส่งเสริมแล้วก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณด้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คนที่ดีคนที่ เข้าอกเข้าใจในตัวคุณเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเผลอๆคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามา ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระคุณในเรื่องของงาน ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของคนรักเก่าเนาะคนรักเก่ามีเกณฑ์ที่จะโคจรกลับมาเริ่มใหม่ เสาปุตตะต้องระวังในบางคนบางท่านแต่มีในไพ่อันนี้ที่แป้งอ่านรวมกันกับชาแนลของแป้งนะคะ คนรักเก่าของคุณมีการกลับมาค่ะกลับมาเซฮายแล้วก็ เหมือนเขา ไปรู้ว่าคุณอะมีใครเริ่มมีคนใหม่เข้ามาแล้วแล้วเหมือนจะกลับมาหวงก้างอะแบบนั้นเลย นะคะ กลับมาคุยบางคนถึงขั้นมารับมาส่ง คุณที่ทำงานถ้าบางคนเขารู้จักที่ทำงานของคุณอันนี้ในกรณีดวงบางคนบางท่าน มันจะเกิดความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆจนคุณรู้สึกว่าเบื่อเหลือเกินพอจะเริ่มต้นกับคนใหม่คนดีๆก็เป็นอย่างนี้ นะคะแต่ว่าถามว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นยังไงความสัมพันธ์คุณจะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ส่วนคนเก่าก็ยังจะกลับมาหวงก้างอยู่บ้างแต่คุณจะผ่านไปได้ไหมผ่านได้ไม่มีปัญหานะคะ เพื่อนๆของคุณจะเป็นคนช่วยเหลือแล้วก็กันซีนอย่างดี นะทำให้เรื่องราวของคุณผ่านพ้นสิ่งต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะทีนี้มาดูเรื่องของสถานะไม่ชัดเจน Four of Cups ความสัมพันธ์ของสถานะไม่ชัดเจน สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมันจะมีแค่ว่าเขาจะส่งเมสเสจหรือส่งดีๆหรือส่งข้อความดีๆมาให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกดีแต่การพัฒนาความสัมพันธ์มากไปกว่านี้ยังไม่มียังไม่เกิดขึ้น นะคะมันยังไปในทิศทางที่เรียบๆนิ่งๆง่ายๆอันนี้ในกรณีบางคนบางท่านคุณได้คุยกับใครคนหนึ่งที่คุณก็ไม่ได้รู้สึกชอบเขามาก แต่คุณกลับไปรู้สึกชอบกับอีกคนนึงแต่คนนั้นน่ะดันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตกลงว่าจะคุยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนมาไปไปหายๆ นะคะความสัมพันธ์ของคุณก็เลยไม่มีอะไรที่ลงตัวนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลสถานะไม่ชัดเจน นะคะทีนี้ถ้าถามถึงความรู้สึกของคนที่คุณรู้สึกทรีตเขามากๆเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาชอบคุณไหม เขาก็ชอบคุณนะแต่เขายังไม่คิดจะจริงจัง ทีนี้ถ้าคุณถามถึงความรู้สึกของคนที่เขาชอบคุณมากๆเลยแต่คุณไม่ได้ชอบเขา เขาคิดยังไงคุณคนนี้จริงจังมากเลยนะคนนี้จริงจังกับคุณพร้อมที่จะจริงจังพร้อมที่จะไปต่อกับคุณเลยนะคะขอแค่คุณพูดคำเดียว ชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่างที่บอกว่าดาวราหูคุณยังเล็งลัคนาอยู่ ความรักความสัมพันธ์ยังจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ นู่นตุลาปีนี้ต้องดาวราหูรอราหูย้ายเท่านั้นและให้พฤหัสอยู่กับเรา แบบ ดวงเดียวอ่ะ นะคะ แต่สรุปโดยรวมก็คือความรักความสัมพันธ์ของคนคนนี้ คนที่คุณชอบ เดือนนี้เขาจะมีการปุบปับชวนคุณเที่ยวชวนคุณเดทต้องบอกงี้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่รู้สึกดีกับคุณมากๆที่คุณไม่รู้สึกดีกับเขาเขาก็ยังเฝ้ารอแล้วก็ยังรอคอยคำตอบจากคุณให้คุณตกลงว่าจะคบกับเขาไหมนะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็คือไม่มีอะไรที่ชัดเจนทั้งหมดเลยค่ะของสถานะไม่ชัดเจนนะโอเค ทีนี้มาดูสถานะคนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุลTemperance แล้วก็ Wheel of Fortune สรุปของปัญหา สรุปของสถานการณ์คนมีคู่ชาวราศีตุลลัคนาตุล ปัญหาความรักคนมีคู่ของคุณกลับมันจะดีขึ้น พอดาวย้ายไปเฮ้ยจริง ในไพ่ของแป้งอ่ะคนที่มาดูคลิปนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายจะดีขึ้นจากที่แบบคนรักของคุณไม่ค่อยชอบขี้หน้าคุณเหม็นขี้หน้าคุณเขาจะกลับมาดีกับคุณมากขึ้น แล้วก็ คุณเองอ่ะถ้าเป็นคนที่เคยไม่รู้สึกอะไรกับคนรักฉันเลยฉันหมด passion กับเขาคุณก็จะเริ่มมี passion กับเขา เพราะก่อนหน้านี้ถ้าตัวคุณเอง ไปสนใจใครคนหนึ่งมา ใครคนนั้นจะเริ่มเผยธาตุแท้อะไรบางอย่างให้คุณเห็น แล้วคุณก็จะกลับมาเปรียบเทียบกับคนที่บ้านของคุณหรือคนรักของคุณและแฟนของคุณ แล้วก็ทำให้คุณตาสว่าง อันนี้ในบางคนบางท่านนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ การงานกันบ้างค่ะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวต้องใช้คำนี้ขออนุญาตใช้คำแบบวัยรุ่น The Star ใครเป็น The Star ใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครทำงานออนไลน์ ดีมากๆจะได้ partner มากขึ้นจะได้ partner บางคนทำธุรกิจคุณมีเกณฑ์ได้ partner เข้ามา partner เข้ามาแล้วช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันยิ่งแบบทำให้ธุรกิจการงานยิ่งดีขึ้นเข้าไปใหญ่นะคะ แต่อุปสรรคอาจจะมีการต้องผ่านคนรอบข้างบ้างนะคะรอบตัวรอบข้างบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วอุปสรรคปัญหาตรงนี้ก็จะไปในทางที่มันดีขึ้นคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ ตุล สุขภาพเอาการเงินก่อนเดี๋ยวค่อยเน้นสุขภาพนี่ การเงินมีกินมีใช้มีจ่ายแต่จ่ายหนัก ไม่ธรรมดาเลยนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบุตรบริวารนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเงินก้อนที่เรา เป็นเงินก้อนเซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ ที่เรารักแล้วก็เคารพนะคะ นะโอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องสุขภาพนี่ต้องระมัดระวังเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บป่วยเหมือนกันนะเนี่ยก็ต้อง ระมัดระวัง ในเรื่องของสุขภาพนะคะเจ็บป่วยแต่ก็ไม่ถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่ออะไรอย่างนี้หรอกเนาะแต่ว่า เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงลำคอนะคะหรือว่าช่วงหูช่วงอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวัง นะคะ แบบเป็นโรครำคาญอะที่แบบว่าเราฉันต้องทำงานแล้วทำไมยูต้องมาให้ฉันป่วยทำไมเกิดอะไรขึ้น นะคะก็ แนะนำเรื่องการดื่มน้ำเยอะๆถ้าเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เลยดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพอย่านอนให้ดึกนอนดึกเหลือเกิน นอนดึกมากๆเลยนะคะสมดุลร่างกายของเรามันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะถ้าเรา พักผ่อนน้อยเนาะแล้วก็ เหมือนกับว่าเรียกว่าอะไรพอพักผ่อนน้อยแล้วก็หรือนอนไม่เป็นเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สภาพร่างกายของเรามันก็จะดูแย่ไปหมดเข้าใจเพราะว่ามันจะมีงานถาโถมเข้ามาหาคุณแบบรัวๆจนทำให้คุณเกิดอะไรขึ้นกับฉันทำไมงานเยอะขนาดนี้ นะคะ จัดแบ่งเวลาให้ดีนะคะส่วนเรื่องของการทำบุญ ให้เด็กพิการสมอง ปักแหว่งเพดานโหว่หรือ ผู้ใหญ่ในบ้านเรานั่นแหละบีบนวดท่าน นะคะพาท่านไปหาหมอดูแลท่านแต่บางคนไม่มีแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ ทำบุญที่ต้องใช้แรง ต้องบอกอย่างนี้ ที่ต้องอาสาคนอื่นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณน่ะยังสถิตอยู่ที่ภพ มันก้ำกึ่งต้องบอกอย่างนี้ ในครึ่งเดือนแรกมันยังก้ำกึ่ง สถิตอยู่ในภพอริหมายถึงร่างกายสุขภาพของคุณมันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะจะรอให้มันดี ขึ้นน่ะ คือ มันก็ต้องรอไปอีกอะแบบ หลังวันที่15มีเอางี้ดีกว่า ตั้งแต่วันที่1ถึง15มีนาสุขภาพ ทำตามที่แป้งบอกไปดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆแล้วก็ดูแลสุขภาพทานอาหารที่มีประโยชน์ นะคะพักผ่อนให้เพียงพอ นะคะเพราะมีอาการที่จะป่วยได้ง่ายมากเลยแต่หลังจากวันนั้นหลังจาก ที่15มีนาไปแล้วโอเคเริ่มดีขึ้น ทุกอย่างโฟล์ขึ้นแต่ไม่ใช่หมอพูดอย่างนี้แล้วก็โอ้ใช้ชีวิตหลั่นล้าไปเลยไม่ได้นะคะเราต้องอย่าประมาทกับชีวิตของตัวเองนะคะ ถึงแม้ว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพระพุทธเจ้าอะค่ะ ทรงตรัสว่าความตายเป็นของธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ค่ะเรายังเป็นมนุษย์อยู่เนาะ มันเป็นของธรรมดาก็จริงเราระลึกได้ทุกวันเป็นของธรรมดาแต่ว่าเรายังต้องรักษากายสังขารตรงนี้เอาไว้เพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อ คุณพ่อคุณแม่เพื่อตัวเองเพื่อต้องกินของอร่อยอยู่เพื่อทำชีวิตให้ตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อครอบครัวต่อผู้อื่น เพราะว่าเราจะได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ในภพต่อไปชาติต่อไปเนาะอ่ะโอเค ตามวิจารณญาณแล้วกัน นะคะก็ ประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ โอเควันนี้พูดเยอะมากอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมถ้าใครที่อยากได้ของมงคลนะคะก็ ลองดูที่ต้นคลิปแป้งบอกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลสวัสดีค่ะ